สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ เด็กๆก็กลับมาพบกับครูสุในวิดีโอการเรียนการสอนในออนไลน์นะคะ และ วันนี้คุณครูสุก็ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ ห้องเรียนของชั้นอนุบาล 3/1 เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะที่เราต้องไปเรียนรู้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นั้น คุณครูก็จะมีให้เด็กๆค่ะ ทำท่า ประกอบตามเพลง โดยบริหารนิ้วมือก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ทำไปแล้วในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ในเพลง นิ้วแปลงร่างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไป ทำท่า และร้องเพลงประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปร้องเพลงนิ้วแปลงร่าง และทำท่าทางประกอบตามเพลงกันเลยนะคะ ชูนิ้วขึ้นมา1นิ้ว กลายเป็นนอนกระดึบกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมา2นิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมา3นิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมา4นิ้ว แมงมุมลายตายขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมา5นิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆก็ได้ร้องเพลงและทำท่าประกอบเพลงไปพร้อมกับครูสุแล้วนะคะ เด็กๆก็มันฝึกมันทำอยู่ที่บ้าน และอัดวิดีโอมาให้คุณครูสุด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไป เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สนุกไหมคะเด็กๆเด็กๆก็ได้การบริหารนิ้วมือไปแล้วในเพลงนิ้วแปลงร่างแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆรู้สึกสบายนิ้วไหมคะ เด็กๆทำคล่องกันหรือยัง วันนี้คุณครูนะคะจะมาชดเชยในวันเสาร์นะคะ คุณครูจะมาสอนใบงานเสริมทักษะในหน่วยที่ 15 ชีวิตสัตว์โลก เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ การเรียนและการเรียนเลยนะคะ และใบงานเสริมทักษะ เด็กๆหยิบแล้วพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ หน่วยที่ 15 ชีวิตสัตว์โลกหน้าที่ 1 เด็กๆฟังโจทย์เลยนะคะ เด็กๆลากเส้นต่อจุดสระ เอียนะคะ แล้วบอกชื่อภาพที่ปรากฏและระบายสีภาพให้ถูกต้องสระเอียนะคะ เอีย เด็กๆมาดูนะคะ ตรงปากเป็ดสระเอียนะคะ กอเอียเกียใช่ไหมคะ แล้วจะมีลูกศรสีดำให้เด็กๆนำดินสอลากไปหาสระเอียงอเอียเงียใช่ไหมคะ แล้วเด็กก็โค้งมาหาปอเอียเปียใช่ไหมคะ แล้วก็มารอเอียเหลี่ยนะคะ แล้วก็สอเอียเสียใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อมาก็ลากเป็นอเอียเอีย แล้วก็สอเอียเสียเหมือนเดิม ก็ต่อเป็นหางเป็ดแล้ว เด็กก็เริ่มเป็นจอเอียเจียใช่ไหมคะ เด็กๆก็จุดตรงลูกศรสีดำก็ตอเอียเตีย อเอียเอีย แล้วก็ชอเอียเฉีย แล้วก็วอเอียเวีย แล้วก็งอเอียเงีย แล้วก็ดอเอียเดี่ย ครบไปเลย ครบแดก ใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ มันกลายเป็นรูปอะไรนะคะ เด็กๆบอกคุณครูสิ อันนั้นแน่มันเป็นรูปอะไรคะ รูปเป็ดหรือรูปไก่นะ รูปเป็ดสิคะ ให้เด็กนั้นเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กมาเปิดหน้าที่2นะคะ เรื่องที่2 แมงและแมลงนะคะ เด็กๆเขียนเรียงลำดับตัวเลข 71 ถึง 80 อาราบิกและ 71 ถึง 80 ไทยที่หายไป เพื่อพาแมลงและแมงไปหาที่อยู่อาศัย เด็กๆเรามาดูภาพด้านล่างจะเป็นรูปอะไรคะ แมลงเต่าทอง แมลงปอ แล้วก็แมงมุม ใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูตรงเต่าทองนะคะ แมงเต่าทองก็จะมี 71 ไทย ใช่ไหมคะ แล้วก็ 72 ไทย ช่องว่างก็ต้องเป็น 73 ไทย มี 7 กับ 3 แล้วก็ต่อมาก็ต้องเป็น 74 ไทย มี 7 กับ 4 เด็กๆก็เขียนนะคะ ไปตามเส้นสีฟ้าให้ครบถึง 80 นะคะ เต่าทองก็จะไปถึงใบไม้พอดีเลย จากนั้นแมงปอของเรานั้นก็เริ่มจาก 71 อาราบิก แล้วเด็กก็เขียน 72 อาราบิก แล้วก็ 73 อาราบิก จะเป็นเส้นสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็อย่าลืมข้ามฟากนะคะ 75 มันจะอยู่ข้างบน แล้วก็ 76 จนถึง 80 แมงปอก็ไปบินอะไรคะ บินตอมดอกไม้ เห็นไหมคะ สวยงาม ต่อมาก็เป็นแมงมุม แมงมุมก็เริ่มต้นที่ 71 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมช่องว่างตัวเลขให้ถูกต้อง พาแมงมุมไปหาใยแมงมุมนะคะ ต่อมาเด็กๆก็เปิดหน้าที่ 3 นะคะ เรื่องสัตว์ป่าสงวน เด็กๆฟังโจทย์จากคุณครูสุเลยนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบสัตว์ป่าสงวนที่ซ่อนในภาพและเขียนเรียงลำดับคำศัพท์ CL ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เด็กๆมาดูในรูปภาพจะมีนกกระเรียนแรดสมเสร็จละองหรือละมั่งเป็นสัตว์ป่าสงวน เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะตามหน่วยวัน เด็กๆมาดู อันแรกเขาเรียกว่าอะไร ดินเหนียว เค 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 ดินเหนียวนะคะ ให้เด็กๆมาดู ดูสิคะตัวอะไรที่มันนอนอยู่ดินเหนียว C L A Y กันนะคะ K A K K นะคะ ดินเหนียว มีตัว C เด็กๆก็ต้องเขียน C L A Y ลงไปนะคะ เขาให้คำผิดมานะคะ ต่อมาก็เป็น clock นะคะ แปลว่านาฬิกา นะคะ นาฬิกาก็ต้องมีคำว่า C L O C K เด็กๆก็ต้องเขียนอะไรคะ C L O C K นะคะ ช่องใครช่องเรา และต่อมาก็จะเป็นอะไรคะ เมฆใช่ไหมคะ เมฆนะคะ คือ cloud cloud แปลว่าก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆเขาก็ให้อักษรผิดมาอีกแล้ว เด็กๆก็ต้องเรียกอักษรใหม่ C L O U D นะคะ เด็กๆเขียนให้ถูกต้อง เด็กๆอย่าเขียนตามคำศัพท์ที่เขาให้มานะคะ เพราะมันผิด เด็กๆก็มาเปิดดูหน้าที่ 4 เรื่องที่ 4 ที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์ อันนี้เด็กๆฟังนะคะ โจทย์ให้ดีๆ เด็กๆดูภาพน้องโบเดินไปพบลูกสุนัข นอนบนพื้นเพราะหาอาหารเน่าเสีย แต่น้องโบไม่รู้จะนำลูกสุนัขไปไว้ไหน และจะเอาอะไรให้กิน เด็กๆช่วยน้องโบหาคำตอบโดยเขียนวงกลมล้อมรอบ ภาพคำตอบที่ถูกต้อง แล้วเขียนคำสระอีเอียสระเอียลงในช่องว่างให้ถูกต้องสระเอียอีกแล้วนะคะ เด็กๆมาดูรูปภาพน้องโบน่ารักมากเลย ในรูปภาพนะคะ จะมีที่อยู่อาศัยของลูกสุนัข เด็กๆว่าอยู่ที่ไหนคะ บึง หรืออยู่ในบ้าน หรืออยู่ในรังนก อาหารของลูกสุนัขได้แก่อะไร ใบไม้ ไส้เดือน หรือกระดูกคะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ แล้วให้เด็กๆมาเติมสระอีเอียสระเอียนะคะ เขาให้ตัวพยัญชนะมาก็คือปอปา เด็กๆก็เติมอะไรคะ สระเอียลงไปนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ สระเอียแล้วก็อันนี้ก็สระเอียลงไป ลงไป และลงไปให้ถูกต้องเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็นำมาเขียนใหม่ให้ ให้ตรงกับคำที่เด็กๆนะคะใส่ละเอียดลงไปแล้วเด็กก็เขียนลงมาเป็นสะ ปอเอียเปียนะคะ แล้วเด็กๆมาดูรูปภาพด้วยนะคะให้เด็กๆวงกลมรูปภาพก่อนสุนัขต้องอาศัยอยู่ในอะไรคะบ้านเด็กๆก็วงกลมบ้านอาหารที่ลูกสุนัขคือกะอะไรคะกระดูกเด็กๆก็วงกลมไปนะคะให้เรียบร้อยจากนั้นให้เด็กเปิดไปหน้าที่5ภาพที่5เรื่องที่ การระมัดระวังอันตรายจากสัตว์ เขาบอกว่าให้เด็กเลือกตัวอักษร A ถึง H ให้ ในภาพสัตว์ที่เป็นอันตรายมาเขียนลงในผังแบบฟอร์มเด็กๆมาดูภาพ A เป็นรูปอะไรคะงู ภาพ B เป็นแมงป่องภาพ C เป็นเสือภาพ D เป็นปลาภาพ E เป็นผีเสื้อภาพ F เป็น แมงเต่าทองภาพ G เป็นแมงมุมภาพ H เป็นสิงโตสัตว์ที่เป็นอันตรายได้แก่อะไรเอ่ยเด็กติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกภาพแรกได้แก่ภาพอะไรคะ คุณครูเจอแล้วนะคะ งูใช่ไหมคะให้เด็กนำตัวอักษร A มาใส่ในวงกลมและมีอะไรอีกครูให้อีกหนึ่งข้อนะคะสัตว์ที่เป็นอันตรายได้แก่อะไรคะ B แมงป่องนั่นเองเด็กๆก็นำ B นะคะไปใส่ในวงกลมจากนั้นเหลืออีก3ข้อเด็กๆก็ หาดูนะคะว่าภาพไหนที่มันตรงตัวอักษรใดที่เป็นสัตว์ที่เป็นอันตรายเด็กๆก็นำตัวอักษรไปใส่ให้ครบทุก5ข้อเลยนะคะจากนั้นก็ให้เด็กๆฝึกเขียนคำและฝึกอ่านคำ สระ เอียอีกเอียนะคะคำแรกก็ผอเอียเพียนะเด็กคำที่2ก็กอเอียเกียไม่ตีเกียคำที่3ก็คือปอเอียเปียไม่ตีเปีย ภาพที่4กอกกอเอียเอียไม่ตีเอียกอเอียนะคะอันแรกเพียนะคะเด็กๆก็เขียนคัดตามรอยเส้นป่าเสร็จแล้วเด็กๆก็ เขียนเองนะคะให้ตัวตรงเต็มบรรทัดทั้งหมด1 2 3 4ข้อเด็กๆทำให้เรียบร้อยและเขียนให้ตัวตรงเต็มบรรทัดเลยนะคะจากนั้นเด็กๆมาดูหน้าสุดท้ายหน้าที่7เขาบอกว่าให้เด็กเติมอักษรภาษาอังกฤษที่หายไปพร้อมฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตัว Q พิมพ์เล็กและ Q พิมพ์ใหญ่นะคะและมาดูนะคะอักษร Q ที่หายไปเด็กๆก็เติม Q ที่หายไปแล้วก็เขียนตรงปลายดินสอนะคะ Q U I L T quick quick นะคะแล้วก็จะมี Q Queen นะคะพระราชินีเด็กๆก็เติมและระบายสีให้ถูกต้อง อย่าลืมเขียนชื่อทุกแผ่นนะคะ แล้ว เด็กๆทบทวนนะคะ ให้เขียนนะคะ ให้สวยงามนะคะ แบบใบงานเสริมทักษะนี้เด็กๆนะคะ พยายามทำไม่ต้องรีบร้อน เรามีเวลาเสาร์อาทิตย์นะคะ เด็กๆสามารถทำได้ 2 วันนี้นะคะ และวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับใบงานเสริมทักษะนะคะ ในหน่วยที่ 15 ชีวิตสัตว์โลกแล้วนะคะ มีทั้งหมด 7 หน้านะคะ เด็กๆค่อยๆทำไปทีละหน้านะคะ และเวลาทำก็ให้พูดไปเขียนไปท่องไปนะคะ และประการสำคัญต้องทำเองนะคะ เด็กๆ เราจะมีการทดสอบนะคะในปลายภาค วันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เด็กๆ บ๊ายบาย